เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะฮะวันที่สองมีนาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบกปอสเขานำหมายศาลครับท่านผู้ชมนะฮะไปค้นบ้านที่จังหวัดนครปฐมอยู่ที่หมู่บ้านสิริวัลก็พบเจอกับเป้าหมายเลยที่ไปตรวจค้นเนี่ยก็คือนางสาวประธานพรหรือคุณเปิ้ลอายุสามสิบสามปีคุณเปิ้ลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบรายใหญ่ของจังหวัดนครปฐมก็ปล่อยเงินกู้เนี่ยดอกเบี้ยโหดมากๆจากการตรวจค้นเนี่ยสามารถตรวจยึดบัญชีลูกหนี้โฉนดที่ดินสมุดบัญชีธนาคารสมุดบัญชีทะเบียนรถยนต์เป็นจำนวนมากแล้วก็ยังตรวจยึดรถเก๋ง Honda City ท่านผู้ชมอีกคันหนึ่งเขาบอกว่าคุณประธานพรเนี่ยยึดมาจากลูกหนี้ให้เซ็นโอนลอยไว้เนื่องจากว่าส่งดอกเบี้ยไม่ไหวนะก็ยึดไว้ก่อนแล้วก็เซ็นโอนลอยไว้รวมถึงตรวจยึดเงินสดมากกว่าสองล้านบาทที่เชื่อว่าเป็นเงินดอกเบี้ยเนี่ยแหละนะฮะที่เก็บมาจากลูกหนี้ทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับการร้องเรียนว่าคุณประธานพรเนี่ยลักลอบปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยอัตราสูงโดยมีพฤติกรรมอำพรางเป็นวงแชร์เปิดเป็นวงแชร์แล้วก็ใช้สื่อช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น ไลน์ เพื่อชักชวนผู้ที่มีปัญหาทางการเงินจนทำให้มีผู้มาขอกู้ยืมเนี่ยเป็นจำนวนมากหลังจากปล่อยกู้ไปแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็จะเรียกเก็บดอกเบี้ยรายวันนะท่านผู้ชมนะผมย้ำนะว่าเป็นดอกเบี้ยรายวันดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อยี่สิบต่อวัน โดยไม่มีการตัดเงินต้นแต่อย่างใด คิดเป็นอัตราร้อยละสามร้อยหกสิบห้าต่อปีท่านผู้ชมนะก็ถือว่าสูงมากๆเลยซึ่งเป็นการเอารัดเอาเปรียบและสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้จนมีการร้องเรียนแล้วก็เข้าจับกุมเนี่ยแหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาว่าประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็เรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดท่านผู้ชมนะก็นำเสนอข่าวอย่างนี้ในช่วงสังคมที่เป็นเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผู้คนเดือดร้อนจากพิษปัญหาโควิด สิบเก้า เงินเฟ้อข้าวของแพงทุกอย่างนะก็ต้องหาเงินกู้กันบางคนกู้แบงค์ไม่ได้เข้าถึงเงินทุนไม่ได้ก็ต้องกู้นอกระบบแล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละแบบนี้แหละดอกเบี้ยโหดๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากฝากบอกนะฮะผมเข้าใจว่าเป็นอาชีพแต่ก็กรุณามองตาดำๆของคนเพื่อนโลกร่วมโลกเนี่ยว่าเขาลำบากเพราะฉะนั้นการที่คิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยี่สิบต่อยี่สิบต่อวันเนี่ยมันสูงมากๆเลยนะคุณแล้วไม่ตัดเงินต้นส่งเมื่อไหร่จะหมดไม่หมดเพราะฉะนั้นเบาๆลงหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ